สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้แม่หน่อยสิมาเว้าเรียงนินทาคนในครอบครัวให้ฟังโอ้เพื่อนๆแม่หน่อยสิเว้าสู่ฟังว่าลูกกับผัวแม่หน่อยดีดีนะคะอีหลีอีหลีไปชมกันว่าแม่หน่อยสิเว้าเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวจังไดไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเช้าไม่เช้าแล้วเพื่อนๆสายแล้ว <laughs> วันนี้สายมากวันนี้เป็นวันเดินทางค่ะวันหยุดแต่เราไม่ได้หยุดนะคะเพื่อนเราจะเดินทางไปทำภารกิจ ซึ่งภารกิจของเรามีมากมายวันนี้เลียวจะให้ดูตอนต่อไป ดูใครเป็นคนขับรถ <laughs> ลูกชายเยอะหน่อยจ้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนชายล่า ที่ว่าสิได้ปลุกเพิ่นนั่นมันมีมันมีประเด็นค่ะ ลูกชายใหญ่ถามมาแม่ เสไฟพาไปล่ะ โอ้ยมื้อนี้แม่คือเป็นวินวินปะนะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าไปปลูกอีโนดนั่น <laughs> ตอนแรกว่าสิขับมาเองเลยค่ะเพื่อนๆเก่งหลายยายหน่อยนี่เก่งหลายว่าสิขับรถมาเองคุณ มอมไซล่ะ <laughs> ลูกชายล่าแม่หน่อยเป็นคนน่ารัก อ่าพูดจาไพเราะอ่อนหวานอุ้ยมีอย่างหนึ่งลูกชายแม่หน่อยมันถึงบ่รูปรอบ่หยังมันบ่อ่อนหวานกับอุ้ยเฮ็ดงานบ้านงานเรือนเก่งคือหยังได้ค่ะเพื่อนๆหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้พ่อให้แม่พุ่นเด้อ่า เวลาแม่หน่อยเลิกงานมาคือคือแม่หน่อยเวลาเลิกงานมาค่ำเนาะก็จะมาถึงบ้านก็จะได้กินข้าวเลยพุ่น ก็บอกว่าต้องรีบหุงข้าวเพราะว่าเลิกงานมาแม่จะได้กินข้าวแม่ต้องกินข้าวตรงเวลาค่ะเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะอันนี้น่ารักมากพี่น้องเอ้ยบัดนี้เปิดเทอมบัดนี้ <laughs> เพิ่นสิเปิดเทอมคือยากหลายแม่กับลูก <laughs> วันนั้นเราพูดอะไรกันนะบูลลี่พ่อกับลูก <laughs> เพื่อนๆว่าเลิกกับคำ <laughs> พี่โนดว่าปุ่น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 บูลลี่พ่อปุ่นบูลลี่ลูกเจ้าของ <laughs> เปิดเทอมแม่สิเปิดเทอมด้วยค่ะเพื่อนๆเพื่อนเป็นห่วงแม่เพื่อนเป็นห่วงทุกคนในครอบครัว ย่านได้กินข้าวเย็น <laughs> เพื่อนบอกว่าแม่พี่โนดเปิดเทอมนั่นคันมือใดโนดเลิกตะเว้นนั่นโนดก็ได้หุงข้าวอยู่แต่ถ้าโนดเลิกค่ำนี่แล้วปัญหามันเพิ่นว่า <laughs> วันนี้แม่กับลูกก็เลยแอบบอกกันเราต้องหัดให้พ่อ เราต้องหัดให้พ่อหุงข้าวเป็น <laughs> ให้พ่ออุ่นข้าวเป็นผู้แม่ก็เลยว่าห้วยโนดอันไฟสิบ่ไหม้เตาแก๊สติ <laughs> บูลลี่พ่อเจ้าของเพิ่นว่า <laughs> เอา สามีแม่หน่อยไม่เคยเห็นได้ขายแนวสิก็มีลูกชายคนเล็กนี่แหละที่ช่วยแบ่งเบาภาระแม่แบ่งเบาภาระแม่ในการเฮ็ดงานบ้านงานเรือน เพื่อนๆเชื่อว่าลูกทุกคนคือทำได้หมดนั่นแหละทุกคนลูกทุกคนทำได้หมดแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะหัดเพิ่นบ่ อ่าด้วยที่แม่หน่อยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเลยต้องหัดลูกหัดให้ลูก แต่ลูกชายแม่หน่อยคนโตนั่นเฮ็ดเป็นเหมือนได้ค่ะ อ่าคนโตก็เลยมาหัดคนเล็ก คิดว่าคนเล็กก็คงจะได้อยู่กับพ่อกับแม่ ก็เลยว่าเออแบ่งเบาภาระภาระแม่เห็นไหมแม่เหนื่อย แม่ทำงานมาหนักๆแม่เหนื่อย พอมาถึงบ้านก็ยังใจแม่ทำงานบ้าน พี่โรจน์ก็คิดดูเอาเพิ่นก็เลยเฮ็ดได้เพื่อนๆหนึ่งกะกรอกน้ำใส่ตู้เย็นล้างถ้วยล้างชามแล้วก็หุงข้าว เฮ็ดแนวกินกะแซ่บค่ะเพื่อนแซ่บแซ่บทอดไข่กะแซ่บเด้อลูกข่อย <laughs> เพื่อนเพื่อนๆบ่ได้อวยลูกเด้เอาอีหลีเด้ทอดไข่ซื่อๆกะแซ่บแม่ลูกชายข่อยแม่ <laughs> เพื่อนเพื่อนๆเป็นแต่เอาแนวบ่เอาอีหลีเด้อันแฟนแม่หน่อยยังบอกว่าโอ๊ยทอดไข่หยังมาใส่น้ำมันเดือมคักแท้บ่ได้น้ำเมียทอดนะนะอืมเพิ่นว่า พี่โนดนั่นทอดไข่กะแซ่บคิดเบิ่งโลดทุกคนจะทอดไข่เป็นทุกคนนะเพื่อนๆว่ามันจะอร่อยไหมแต่ลูกชายแม่หน่อยทอดไข่แซ่บ <laughs> เงินบ่ ทุกคนจะไม่มีพูดคำว่าทอดไข่อร่อยแต่ลูกชายแม่หน่อยทอดไข่แซ่บ <laughs> เพิ่นเพิ่นก็เป็นคนที่ห่วงครอบครัวเนาะ ด้วยตอนนี้เพิ่นก็อายุหลายมาแล้วเพิ่นก็เลยอ่า คือคือคือประมาณว่า อ่า เขาบอกว่าประสบการณ์ชีวิตเนาะประสบการณ์ด้วยอายุมาแล้วกะผ่านการก็เป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะแต่ก็รู้จักแล้วว่าเออสิ่งที่ผ่านมามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งที่ผ่านมาหนึ่งต้องทำให้พ่อกับแม่มีความสุข อ่าเพิ่นก็เลยเห็นละค่ะลูกชายแม่หน่อยมีแต่ลูกชายเลยค่ะสามชายพุ่นผู้ที่สี่ <laughs> ผู้ที่สี่เด้อค่ะเว้ายากก็บู <laughs> เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนอ่าคนนี้นั่นคนนี้จะหุงข้าวทำกับข้าวกรอกน้ำล้างถ้วยล้างชาม พูนค่ะ ผู้ทำความสะอาดบ้าน <laughs> เสาหลักของครอบครัวนะคะ คนนี้ <laughs> อันนี้เป็นสามีแห่งชาติค่ะทำความสะอาดบ้านค่ะ <laughs> เป็นอย่างเฮ็ด เมียว่าเฮ็ดเมียขี้ข้าน <laughs> แม่หน่อยก็เลยว่าเอ้าเกษียณมาแล้วเจ้าก็ต้องเฮ็ดนั่นตัวไปอยู่นี่เจ้าอยู่นั่งอยู่เฮียนนี่ซื่อเพิ่นว่าเพิ่นเหงาเพิ่นเกษียณมาเลยค่ะเพิ่นเกษียณได้สี่ปีแล้วเพิ่นเลยว่าโอ้ยเหงามันนี่แม่หน่อยก็เลยว่าสิบอกเคล็ดลับเด้อเพื่อนๆเด้อ ที่ที่จริงก็ ก็บ่ได้คิดอีหยังหลายหรอกค่ะเพิ่นเหงาเนาะแม่หน่อยก็เลยว่าเอ้าข้าเจ้าเหงาเจ้าก็ลองหัดจับไม้กวาดแฟนแม่หน่อยบ่เคยบ่เคยจับจักเที่ยเด้ค่ะเอ้าเจ้าก็ลองหัดจับไม้กวาดเจ้าก็ลองห้องลองหัดจับผ้าแล้วก็ลองเซ็ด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 เบิ่ง มื้อนึงเจ้าก็สิเพลิน เพิ่นเฮ็ดบัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดหัดจับไม้กวาดเฮ็ดอันนั้นอันนี้เพิ่นก็ว่าเออดีปุ๊บเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ถ่ายรูปให้แม่หน่อยเบิ่งนี่ส่งไลน์เบิ่งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้านายเพิ่นเด้ <laughs> ตอนแรกว่าเซ็ดเล่นๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เป็นหน้าที่แล้วค่ะ นอกหน้าที่หนุ่มขี้เหงาหน้าที่ทำความสะอาดบ้านเป็นหน้าที่ของเพิ่น <laughs> ถือไม้อาวุธลับเพิ่นคือถือไม้กวาดนี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนแรก เอาไปมาเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดกับเมื่อยเนาะด้วยมือแม่หน่อยแต่เฮ็ดเวียกเนี่ยนั่นปวดไหมคะเพื่อนๆเอาคุ้มค่าปวดเดี๋ยวบอกปวดแล้วบัดนี้ไปฉีดยาหาหมอแม่นว่าเพื่อนๆเจ้าของเป็นพ่อบ้านร่างกายแข็งแกร่งอ่าก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮียนให้เมีย <laughs> อยู่บ้านนี่ซื้อโอ้ย <laughs> บางเที่ยวเพิ่นก็ว่าโอ้ยอันเฮ็ดละไม่อยากทำงานบ้านดอกเมียจะย่ามเพิ่นว่า <laughs> เมียหยามจังไหน เมียหยามแล้วเมียหยามแล้วเพื่อนๆบอกคำๆเด้อค่ะเพื่อนๆพูดคำๆเวลาเวลาบอกแล้วก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกระซังทำให้สนุกแล้วจะมีความสุขในการทำนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังแม่หน่อยขอบคุณนะคะขอทุกคนให้เฮงมากๆนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ